大家好สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน今天跟老师婷婷一起学习汉语วันนี้มาพบกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือถิงถิงอีกแล้วนะคะ วันนี้เหล่าซือจะมาสอน第二课บทที่2我的妈妈เกี่ยวกับแม่ของฉันนั่นเองค่ะ你们准备好了吗เด็กๆเตรียมพร้อมแล้วหรือยังคะถ้าเตรียมพร้อมแล้ว我们一起去看吧。
ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปู่ทรงเซิงสือ ปู่ทรงเซิงสือก็คือคำศัพท์เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ เราซื้อให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 20 นะคะ打开书到20页เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลยดีกว่าค่ะ คำศัพท์คำแรกคำว่ามาม่า มาม่า มาม่า ก็เหล่าซื่อตู่เหลียงเปี้ยน อ่านออกเสียงตามเหล่าซื่อทั้งหมด2รอบนะคะ มาม่า มาม่า มาม่าแปลว่าแม่นั่นเองค่ะ วันนี้เหล่าซือยกตัวอย่างประโยคมาให้ด้วยนะคะ ตัวอย่างประโยคก็คือ我的妈妈跟老师读两遍อ่านออกเสียงตามเหล่าซือ2รอบค่ะ我的妈妈我的妈妈我的妈妈แปลว่าแม่ของฉันนั่นเองค่ะ下一个生词คำศัพท์คำต่อไป คำศัพท์คำต่อไปนะคะ คือคำว่าทา ทาก็เหล่าซื่อตู่เหลียงเปี้ยนออกเสียงตามเหล่าซื่อทั้งหมด2รอบนะคะ ทา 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 เขาผู้หญิง วันนี้เหล่าซือยกตัวอย่างประโยคมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ他是我的妈妈他是我的妈妈跟老师读两遍ออกเสียงตามเหล่าซือทั้งหมด2รอบนะคะ他是我的妈妈他是我的妈妈เขาคือแม่ของฉันนั่นเองค่ะ下一个生词คำศัพท์คำต่อไป คำศัพท์คำต่อไปนี้ออกเสียงว่าจง จง ก็เหล่าซือตู่เหลียงเปี้ยนออกเสียงตามเหล่าซือทั้งหมด2รอบนะคะ จง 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 แปลว่า มักจะ วันนี้เหล่าซือยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูด้วยค่ะ他最近总是迟到他最近总是迟到跟老师读两遍ออกเสียงตามเหล่าซือทั้งหมด2รอบนะคะ他最近总是迟到他最近总是迟到แปลว่าช่วงนี้เขามักจะมาสายนั่นเองค่ะนักเรียน 下一个生词คำศัพท์คำต่อไปคำศัพท์คำต่อไปคือคำว่าชินนะคะชิน跟老师读两遍ออกเสียงตาม老师สองรอบค่ะชินชินชินแปลว่าใจนั่นเองวันนี้เราซื้อยกตัวอย่างประโยคมาให้เด็กดูด้วยนะคะตัวอย่างประโยคก็คือ我的心里很开心我的心里很开心跟老师读两遍ออกเสียงตาม老师ทั้งหมดสองรอบนะคะ我的心里很开心我的心里很开心แปลว่าในใจของฉันรู้สึกมีความสุขมากนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลยนะคะ下一个生词คำศัพท์คำต่อไปนะคะคำศัพท์คำต่อไปคือคำว่าเจียเจียเด็กๆก็เราซื้อตู่เหลียงเปี้ยนออกเสียงตามเราซื้อทั้งหมดสองรอบนะคะเจียเจียเจียแปลว่าบ้านนั่นเองค่ะวันนี้เราซื้อยกตัวอย่างประโยคมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะตัวอย่างประโยคก็คือ我的家我的家跟老师读我的家我的家แปลว่าบ้านของฉันนั่นเองค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ下一个生词คำศัพท์คำต่อไปออกเสียงว่าหลี่หลี่跟老师读两遍ออกเสียงตาม老师ทั้งหมดสองรอบนะคะหลี่หลี่หลี่แปลว่าในวันนี้เราซื้อยกตัวอย่างมาให้ด้วยนะคะตัวอย่างก็คือ我的家里很多人我的家里很多人跟老师读两遍ออกเสียงตาม老师ด้วยนะคะ我的家里很多人我的家里很多人แปลว่าในบ้านของฉันคนเยอะมากนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์คำต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ下一个生词คำศัพท์คำต่อไปคำว่าเหมยเหมย跟老师读两遍ออกเสียงตาม老师ทั้งหมดสองรอบนะคะเหมยเหมยเหมยแปลว่าทุกๆแต่ละนั่นเองค่ะวันนี้เหล่าซือมีตัวอย่างประโยคมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะตัวอย่างประโยคก็คือ我每天喝牛奶ก็เหล่าซือตู่เหลียงเปี้ยนออกเสียงตามเหล่าซือทั้งหมด2รอบนะคะ我每天喝牛奶我每天喝牛奶แปลว่าฉันดื่มนมทุกๆวัน ต่อไปให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 21 นะคะ打开书到21页เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขั้วจานกันค่ะขั้วจานก็คือขยายประโยคนั่นเองนะคะ ในบทที่2จะมีทั้งหมด4ประโยคนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูประโยคแรกกันเลย ประโยคแรกก็คือเจียถิงจู่ฟู่เจียถิงจู่ฟู่跟老师读两遍ออกเสียงตามเหล่าซือ2รอบนะคะเจียถิงจู่ฟู่เจียถิงจู่ฟู่ประโยคนี้นะคะจะแปลว่าแม่บ้าน แม่บ้านที่ดูแลครอบครัวนั่นเองค่ะเสี่ยเกอร์ประโยคต่อไปนะคะคือประโยคว่าย่งซินเจ้ากู้ย่งซินเจ้ากู้跟老师读两遍ออกเสียงตามเหล่าซือทั้งหมด2รอบนะคะย่งซินเจ้ากู้ย่งซินเจ้ากู้ค่ะประโยคนี้นะคะแปลว่าใช้ใจดูแลนั่นเองค่ะเสี่ยเกอร์ประโยคถัดไปนะคะประโยคนี้ออกเสียงว่าเจียหลี่เตเหรินเจียหลี่เตเหรินก็เหล่าซือตู่เหลียงเปียนออกเสียงตามเหล่าซือทั้งหมด2รอบนะคะเจียหลี่เตเหรินเจียหลี่เตเหรินประโยคนี้แปลว่าคนในครอบครัวค่ะเสี่ยเกอร์เซิงสือประโยคถัดไปนะคะประโยคถัดไปก็คือ饭菜很好吃饭菜很好吃跟老师读两遍ออกเสียงตามเหล่าซื้อทั้งหมด2รอบค่ะนักเรียน饭菜很好吃饭菜很好吃ประโยคนี้แปลว่ากับข้าวอร่อยมากๆนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนส่วนต่อไปนะคะจะเป็นส่วนของเคอเหวินบทเรียนค่ะเดี๋ยวเราซื้อจะออกเสียงให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะแล้วเราจะมาแปลไปพร้อมๆกันค่ะ我的妈妈是家庭主妇，她总是很用心的照顾着家里的每个人。我的妈妈做的饭菜很好吃，家里的每个人都很爱妈妈เดี๋ยวเรามาดูบรรทัดแรกกันเลยนะคะ我的妈妈是家里总妇แปลว่าแม่ของฉันเป็นแม่บ้านดูแลครอบครัว ต่อไป他总是很用心的照顾着家里的每个人แปลว่าเขามักจะใช้หัวใจดูแลทุกๆคนในบ้าน我的妈妈做的菜饭很好吃แปลว่าแม่ของฉันทำกับข้าวอร่อยมากๆเลย家里的每个人都很爱妈妈แปลว่าทุกๆคนในบ้านรักแม่มากๆเลยนั่นเองค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือถิงถิงไปแล้ว วันนี้เราเรียนในบทที่2我的妈妈แม่ของฉันใช่ไหมคะ วันนี้เหล่าซือขอฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนคำศัพท์ และบทเรียนในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปเหล่าซือขอฝากการบ้านให้เด็กๆไปคัดในหนังสือด้วยนะคะ วันนี้เหล่าซือต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ再见。